กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เราก็พร้อมนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองค่ะ สภาพสวยสภาพพร้อมขับใช้งานต่อกันได้เลยนะคะ Mazda BT 50 ค่ะ รถกระบะมือ2ปี 09 เป็นรุ่นที่แคปเปิดได้นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ สภาพตัวรถสวยค่ะ ดูดีพร้อมใช้ได้เลยนะคะ สีสันรอบคันดูแล้วไม่น่าเกลียดค่ะ มีริ้วรอยเล็กน้อยนะคะ ติดฟิล์มแล้วค่ะ ภายในกว้างและสะอาดตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ และแคปเปิดได้ ขึ้นลงสะดวกค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆ ทั้งห้องโดยสารและด้านหลังเลยทีเดียวนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ตัว V ค่ะ ราคา 135,000 บาทนะคะ รถอยู่ที่ในเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถตัวจริงนะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ค่ะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการคุยเจรจากันโดยตรงนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ